สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จสุภูสุคนครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน Official ครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งการยกแผ่นปูนขึ้นว่างบนชั้นสองครับพี่น้อง เป็นคานของอ่าอ่าคานของ ห้องพักแดนเซอร์ครับชั้นสองครับกำลังจะปูแผ่นปูนครับ ว่างแผ่นปูน มาทันพอดีครับพี่น้องเหลือแถวสุดท้ายพอดีบ่นี่ไหนเอ้ยเหลือหลายอยู่นี่หว่าแม่นแถวสุดท้ายมันเหลือหลายอยู่ นึกว่าแถวสุดท้ายโอ้ย คิดยากย่านบ่ทันย่านบ่ทันให้พี่บ่ทันให้พี่น้องเบิ่ง นอนหัวตื่นพี่น้อง ได้นอนสองชั่วโมงมาจากเช้าเช้าเช้ากลับกลับไปนอนเที่ยง เสด็จตื่นโอ้ยไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเลยกันนะว่ะ พี่เล็กมาพอดีครับ ไป ถามเลย มาพอดีเลยพี่เล็กสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เกือบประทัน นอนบัดตื่น
ดีนะนี่พอดีอะรถเพิ่นเสีย
อืม
สลิงเพิ่นเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อกี้นะคะ
อ๋อแล้วได้เบรกไปก่อนโอ้ยพอดีเลยถามผมพอดีเนาะ
ค่ะ แล้วก็มื้อเช้า
ครับ
มื้อเช้าก็ไฟดับ ยกบ่ได้ทางพุ่นยกขึ้นรถบ่ได้
อ่า ครับ
จ้ะยกขึ้นแล้วก็ฟ้าวมาเลยเพราะว่าพี่สิเทมื้ออื่น
โอ
พี่จองปูนจองหยังไว้แล้วนะคะเฮาเฮ็ดสเต็ปงานไว้แล้วนะ
้ ครับครับ โอ้ตอนแรกว่าเพิ่นว่าไฟดับรถมาบ่ได้ว่าซั่นโอ้ยว่าเพิ่นใส่รถสงสัยเพิ่นใส่รถไฟฟ้าว่าติ อันนี้ว่าหยอกเด้อครับก็หยอกกับพ่อช่างนะยังทีมช่าง โอ้บ่ได้เทศ ต้องยกขึ้นนี่เนาะ
ค่ะ เอาแบบไปหมดแล้วค่ะ
ครับ
อาจารย์โอว่าลองขึ้นขึ้นไหมค่ะขึ้นขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงน่ะขึ้น
ไปนำกันว่าซั่น
ขึ้นได้อยู่เด้ ขึ้นได้อยู่
เจ้
ค่ะบันไดทางหลังก็มีขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงน่ะเวลาเพิ่นว่างปะ
โอ้ เสียงตะเวนคือจ้าเด้
ขึ้นรถมาเพื่อ เพื่อองค์กร
ความแร่น่ะมันมาไวแต่ความขาวมันมายากดิ
กัน กันว่าได้แลแล้วโอ้แดดค่ะ
มันขึ้นยากนี่แค่มันได้แหล่เนาะ ไปทางไหน
ทางไหนล่ะเป็นไง
พูนทางพุ่นผมเห็นบันไดแวบๆอยู่ เอาเพื่อพี่น้องเอา สู้ลุยเฮาสายลุย
แม่นเพื่อ
เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ชม ทุกซอกทุกมุมเหมือนกัน อืม
ไอ้ตอนนี้โต๊ะปุ่นนี่โอ้ยบันไดอยู่ไกล
ตามรถ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นว่างกัน
เอาลงก่อน
ง่ายเนาะทุกมื้อนี้ เยี่ยงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ออกไปเบิ่งเบิ่งไปโล่งนกกระทาก็เริ่มแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วลงคลิปลงคลิปไปเลยเด้
หมู่บ้าน หมู่บ้านหมู่บ้านนี่ไฟดับ
ครับ
ค่ะก็เลยก่อได้แค่ส่ำนั้นที่จริง
เออ เอ่อเฉพาะละว่าอยู่โอ้ยหมู่บ้านไฟดับมันเชื่อมไอ้ติดกับเป็นเหล็กบ่ได้ครับแม่ก็เลยว่า
หนวดกุ้งบ่ได้แม่นค่ะ
มันก็เลยคืบหน้าบ่เร็วปานใด
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็จวดอยู่ว่าซั่น
ค่ะมื้อนี้เทคันเราเทแล้วก็ ก่อ
ครับ
น่าสิ งานก่อนี่น่าสิ สิแล้วไวๆนี่แหละ ประมาณสองมื้อไปก็สองมื้อ
อืม
ไปเข้าของไปดีกว่า
อ้อมพี่ได้บ่ไก่ก็สิ โอ้ ตอนไปนี่เกิด วันนี้บันไดอันนี้ก็ยังใครก็ทำคุณอยู่ อันนั้นสั้นให้ นี่ครับพี่เล็ก สาวแกร่งสายลุยของเราครับทีมงานหจกเกื้อกูลหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมไปเฮาลุยน้ำกัน อ๋อ เป็นว่าได้เฮาก็ว่าได้หรอวะ อืม นี่ เอาไปไปแบบนี้นะพี่น้อง ไปน้ำกันนี่แหละ แม่นแท้ตัว
แม่นบ่หักบ่หักค้ำแล้ว
อืม
ค่ะ นี่นะคะตั้ง
พี่น้องว่าง
ใส่
ว่างไว้
ปักใส่ไม่เลยนะคะ
เอาเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง แหล่ไปได้กับว่าเป็นหยังดอกดำมาได้บ่เป็นหยัง
นี่แหละที่ไทยกับยูทูบเบอร์นี่แหละ
อืม
งามมาค่ะกันบ่อ้วนบ่
ผมลืมของแมวพุ่ง
<laughs>
ผมลืมของแมวพุ่ง
โอเค
ไอ้อำนวยเขา
ลืมลืมถามไหมถามไหมลืมลืมลืมสัมภาษณ์เนาะ
เขาเขาเลยดิ อะไร
สัมภาษณ์ไหม
ว่า เรื่อง
นี่แหละมาดูงานนี่แหละสัมภาษณ์
อืมเอาไปให้พี่เล็กอธิบายให้ฟังเลยผมนอนตื่นผมกำลังเบื่อเบื่ออยู่ <laughs> พอจะ
ค่ะวันนี้ก็คือเฮาเฮาวางแผนพื้นนะคะหอพักชั้นที่สองค่ะ
ตื่น อืม
อ่า เฮาก็สิใช้แผ่นใช้เครนนี่ค่ะยกค่ะมื้ออื่นมื้ออื่นก็สิเทพื้น
ครับ
วางไว้เมตรแล้วก็เทค่ะ
อืม
แบบเฮาก็เข้าไปหมดแล้ว
ครับ
สเต็ปงานพอเทแล้ว เสา เสาเสร็จบัดทีนี้เป็นหลังคาเดะค่ะ
ครับ
หลังคาทีนี้เราก็สิก่อ ก่อเทิงก่อนเลยเพราะว่าข้างล่างนี่เราสิบุคานไว้ก่อน
ครับ
เราสิทันได้เอาไม้ค้ำออกค่ะ
อืม
เราต้องก่อตัวนี้ก่อนเฮ็ดหลังคาก็สิ ก็สิเวลาตัวข้างล่างก่อข้างเทิงแล้วก็ข้างล่างก็น่าสิเอาออกได้พอดีนะคะ
ครับ
จ้ะ พอดีว่า อ่า งานมันก็สิบ่ได้ช้าเดะค่ะ ข้างล่าง เพราะว่าเราต้องบ่มคานให้มันได้
อืม
ค่ะ ส่วน ส่วนตัว ตัวนั้นก็ก่อ ก็น่าสิก่อเสร็จภายใน มันบ่ได้ก่อหลายก็ภายในอาทิตย์ อาทิตย์นี้ล่ะค่ะ ประมาณบ่เกิน บ่เกินวันพุธ วันพุธหน้าค่ะ
ครับครับอืม
ส่วนงานหลังคา หลังคาถ้าไฟบ่นั่นเพิ่นก็อาจสินั่น เพราะว่าพี่สั่งแผ่นเขาวันศุกร์ คือมื้ออื่น
ครับครับ
มื้ออื่นนี่สั่งแผ่นเขาไปเขาอาจ
ไฟ ไฟบ่ทันได้โอเคติรึจั่งใด
แม่นค่ะ อ่า ไฟมาแล้ว แต่บัดทีนี้อีกคนหนึ่งโทรศัพท์ร้างเลยโทรศัพท์ไปซ่อมเลยทันได้เข้ามา
อ๋ออืม
แล้วก็ สิมีช่างมาเพิ่มอีกสองคน
ครับครับ
ค่ะ งานฝ้าก็สิเข้าวันที่สิบเอ็ด ตัวนั้นเพราะว่าเราค้ำแล้ว
อืม นี่ครับของ
ค่ะตัวห้อง ห้องซ้อมรำ
ครับ อาคารซ้อมรำเนาะ
ค่ะ ค่ะ ฝ้าเข้ากระเบื้องข้างเทิงก็สิปู ข้างล่างปูก็เก็บสีเก็บรายละเอียดใส่ประตูหน้าต่างก็น่าสิจบนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ตามสโกปงานเดือนหนึ่งของเราเนาะ
ค่ะ <laughs> เดือนหนึ่งบ่ มื้อนี้วันที่ใดแล้ว
<laughs> ใช่แล้ว
วันที่เจ็ดแล้วบ่ โอ้ พี่ต้องเร่งตัวนี้
ครับ
ห่าได้ใส่ปีใหม่นำ
ครับ ห่าได้มานั่งกินหมูกระทะ
แม่นค่ะ
ใส่เคานต์ดาวน์เด้
ลมเย็นเย็นแม่น
ห่าได้มาเคานต์ดาวน์เด้
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์โอสินอนเล่นอยู่เทิงพู้น
นั่นแหล้วผมสิมาเจิมก่อนหมู่เดะ
ค่ะ
เพราะมันได้ ได้อยู่ดอก เพราะว่าผมบ่แม่นเจ้าของบ้าน
ค่ะ
แม้นบ่ทันได้ขึ้นก็ได้
ไว้
เพราะว่าคันเจ้าของบ้านนี่ก็ต้องรอขึ้นก่อนเดะ คันผมเป็นเจ้าของบ้านนะ
ขึ้นก็ต้องขึ้นปีใหม่ธรรมดานี่ล่ะ
แขก ไท ไทแขกได้อยู่ดอก <laughs> อืม
ค่ะ แต่ก่อนเนาะ สมัยก่อนนี่
ครับ
ที่พี่เฮ็ดทีแรกแรกนี่ อ่า บ่มีจั่งซี้เดะค่ะขึ้นเที่ยละสองเที่ยละนั้น
อืม
อันนี้เพิ่นขึ้นเป็นชุดเลย
อืม
เฮ็ดงานทีแรก
พัฒนาไปเนาะ
แม่นค่ะ พัฒนาไป
การทำงานให้มันง่าย ให้มันสะดวกขึ้น
ชั้นสองนี่คิดยากโลด
เร็วขึ้น
บ่มีมาจั่งซี้เดะ บ่มีเครน บ่มีเนียบมาแต่กับรถเดะ
อืม
พี่ต้องเช่าเครนต่างหากเพื่อสิมาดึงขึ้น
ครับ
ทุกมื้อนี้เพิ่นมานำกันเลย
อ๋อเพิ่น
คือบริษัทไหนที่บริการเราได้ดี
เพิ่นก็ เราก็ใช้บริ บริษัทนั้นใช่ไหม?
ใช่ บริษัทไหนที่ว่า เออ ผมบ่มีเนียบให้เดะ บ่มีนี่ให้เดะ เราต้องเช่าเครนอีก
อืม แต่ว่าคันมันอยู่จั่งซี้ คันจั่งซี้มันก็ตายตัวเนาะ มันเบ็ดเสร็จ
ค่ะ พรุ่งนี้เก้าโมง
แล้วก็ง่าย
อาจารย์โอเขามาเลย เพราะว่าสิเทพื้น
ครับๆ
ค่ะ
ได้ ๆ ๆ เพราะช่วงเช้าผมเข้ามาอยู่แล้ว
ใส่เครนคือเก่า จ้ะ มื้อนี้วางแผนซื่อๆเราบ่ได้เอาคนมาหลาย
แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องนี้เพราะว่ามันมันแกว่งไหม ผมว่าไหม มันใช้ความชำนาญนะนะในการขึ้น
มันจะเบียดกันหนีบกันบ่ค่ะ
ครับ มันมีโอกาส ตีกันแตกสูง
จ้ะแม่น เขาจะเขียนขนาดให้เราด้วย เพราะว่าเราสั่งขนาดเขาไป
อืม ครับอ๋อนี่ครับพี่น้อง
เขาก็จะเขียนขนาดให้เรา
สามเก้าห้า
บอกเลขบ่
เด้อพี่น้องเป็นขนาดเด้อบ่ได้บอกเลขเด้อเป็นขนาดพี่น้องตีเอาขึ้นลงเอาแล้วแต่ซับหน้าซับหลังเอาเด้อ
อืม
เออโอเค <laughs> บ่ได้บอกเลขแต่ว่ามันเป็นขนาดซื่อๆครับ อืม
เป็นไง
ห้าเทื่อ หมันไผหมันมันน้อยพอเนาะ
รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา ถ้าจะถูกหวยให้แบกแผ่นพื้น
ตอนเปลี่ยนทำงานครับ
นี่โตได้ห้องเฮามันก็สิยาวกว้างไป
อืม
ค่ะ นี่ค่ะสามล็อกนี่แหละห้องหนึ่งนี่
ครับ
นี่ห้องหนึ่งยาว
อ๋อสามล็อกคือห้องหนึ่ง
นี่ค่ะ ค่ะตรงนั้นเป็นระเบียงค่ะตรงนี้ก็จะกั้นห้อง ตรงนี้ก็อีกห้องหนึ่ง ค่ะ
ครับ
คือนอนร่วมค่ะ มีระเบียงด้านหน้า ระเบียงหลัง แต่สิถามเราอีกที่หนึ่งเราสิขึ้นมาบ่ คันเราบ่เฮ็ดระเบียงหลังก็ดีคือกันให้เออให้เรา ให้เราอะมีแต่ระเบียงหน้าขยายห้องไปอีกก็สิกว้างเออ
อ๋อเป็นห้องกว้างเลยแม่นบ่
จ้ะ
อืม เพราะว่าตอนนี้คือยังยังยังบ่ทันได้เปลี่ยนแบบก็คือยังสามารถแก้ไขได้อยู่เนาะ
ได้ได้
ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ฟิกซ์
หรือหรือจะ หรือจะเอาระเบียงแค่ แค่มุมเดียวอย่างนี้นะคะ
อืม
พอได้ออกมานั่งข้างนอกแต่ว่าเราก็บ่มักความอึดอัดคือเก่าล่ะซอจ้ะ
อืม
เอาให้มีระเบียงหลังเพื่ออย่าออกตาก ไปตากผ้าไปหยังจั่งซี้ไหมคะ
อ๋อผมคิดว่าน่าจะมีครับคิดว่าน่าจะมี แต่ว่า ถ้าเป็นคานคานยื่นออกไปทางนอกแล้วก็เฮ็ดราวราวตากผ้าห้อยๆๆๆผมว่าจะดีเดะ แต่ว่า
เพิ่มเหล็กกันบ่ค่ะเหล็กออกไปตากค่ะ
แม่นครับเสริมเหล็กเหล็กเส้นยื่นออกไปแล้วก็
เวลา
นั่นซื่อๆเป็นราวยาวนะ
อ่า เราเพิ่มเพิ่มเพิ่มออกไปจักศอกหนึ่งนี่ก็ได้เนาะให้มันได้จักสามเซนเนาะ
ตากตากตากด้านนอก ครับแม่นๆๆแล้วเราก็ตาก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 
แต่ว่ายื่นออกไปไม่ต้องให้มาเขามาตากในนี้เนาะให้เขายื่นออกไป
นั่นด้านในครับอืม
แต่มันเขามองมาจะยังไงล่ะ
แต่ก็อีกก็อีกกรณีหนึ่งอันนี้ผมคิดว่าซื่อดอก
จ้ะใช่ใช่ เออ
แต่ว่าตอนนี้คือแดดจัดมากเลย
ไปไป
<laughs> เปล่า โอเค
เล็กเราเล็กเรามั้งนะ
อ่ะปิดเดี๋ยวผมปิดคลิปกันอ่ะขอบคุณพี่เล็กครับขอบคุณ ที่ให้คำแนะนำครับขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ที่ รับชมให้คลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ